สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำเมืองหรือภาษาเหนือกันต่อนะคะ ภาษาเหนือเป็นภาษาที่คนภาคเหนือใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันกันค่ะ ซึ่งแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดจะแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับภาษาเหนือที่หญิงมอนำมาเสนอนี้ เป็นเพียงภาษาเหนือของอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งของจังหวัดลำปางค่ะ
EP 48 คำศัพท์แปลกๆ ยกตัวอย่างเช่น อิคลิก หมายถึง สงสัย ง่วยม้า หมายถึง หันกลับ อะเลาะเจาะแจ๊ะ หมายถึง ชื้นแฉะ นั่งก้นตั๋ง หมายถึง นั่งนาน บะเลาะเพาะแพะ หมายถึง ไม่เป็นจริงสักเรื่อง บะแลมแตมแต๊ะ หมายถึง ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน หนิมพิ้ว หมายถึง อยู่นิ่งๆ ไม่เคลื่อนไหว กิงิ หมายถึง โผล่ออกมานิดนึง ก้องหา หมายถึง คิดถึงอยากเห็นหน้า
หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับการเรียนรู้คำเมืองกับหญิงมอนะคะ ชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
ขอบคุณและสวัสดีเจ้า ปะกั๋นคลิปหน้าเน่อเจ้า